สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะคะ สวัสดีวันศุกร์นะคะ ตอนนี้ก็เที่ยงตรงแล้วเนาะนะคะ ก็อยู่กับปอยที่โชว์รูมของ MC เก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดนะคะ วันนี้ปอยมีรถกระบะสี่ประตู ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้สำหรับ Ford Ranger นะคะ ใครที่มองหา Ford Ranger นะคะ รถจอดอยู่ที่ MC เก้าเก้า แล้วนะคะสำหรับใครที่อยู่เสาร์อาทิตย์อยากจะแวะเวียนเข้ามาชมตัวรถที่ MC เก้าเก้า นะคะ ของเราตั้งอยู่เรียบคลองเจ็ดลำลูกกานะคะ ติดกับถนนเลียบคลองเจ็ดเลยนะคะ เปิดทุกวันตั้งแต่แปดนาฬิกาถึงหกโมงเย็นนะคะ วันนี้มี Ford Ranger มานำเสนอ Ford Ranger มานำเสนอนะคะ สีดำมาดูข้างในกันดีกว่านะคะ คันนี้นะบอกเลยนะคะ ใครที่ได้คันนี้ไปนะคะ ก็บอกแล้วคุ้มจริงๆนะคะ เพราะว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้ เพราะว่าปอยมีแจกส่วนลดให้นะคะ วันนี้ก็ไม่แจกส่วนลดให้นะคะ นี่นะคะ สภาพห้องเครื่องของเขานะ เออ สภาพห้องเครื่องนะคะสำหรับ Ford คันนี้นะคะ เป็นรถยนต์ปี สองพันสิบเจ็ด กระบะเกียร์ออโต้ XLT นะคะ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า เครื่องยนต์ สองจุดสอง เครื่องยนต์ สองจุดสอง นะคะ Ford นะคะ ตัวนี้นะ นี่เกียร์ออโต้ สี่ประตูคันนี้สีดำนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากจะเข้ามาชมตัวรถรีบๆเข้ามาเลยนะพี่นะ เพราะว่ากระบะเกียร์ออโต้ของที่ร้านของเรามีหนึ่งคัน Ford Ranger เนาะนะคะ ราคาค่ะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แต่ไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ แต่ไม่หมดเพียงเท่านี้ เพราะว่าวันนี้ปอยมีแจกส่วนลดนะจ๊ะ คันนี้นะ ลดไปเลยนะคะ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยนะคะ สิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกสาม นี้เท่านั้นนะคะ ตัวนี้ XLT นะคะ สี่ ประตูเกียร์ออโต้ ใครที่มองหากระบะ สี่ ประตูเกียร์ออโต้ รีบเข้ามาเลยนะพี่นะ พรุ่งนี้ก็วันหยุดเนาะนะคะ เสาร์อาทิตย์ของเราเปิดทุกวันเลยนะคะ อยากจะให้เข้ามาชมตัวรถกันเนาะเนี่ยภายในกว้างมากนะคะ นั่งสบายเลยค่ะ คุณลูกค้านั่งสบาย เพราะว่ามันเป็นเบาะหนังด้วยนะคะ เบาะหนังดีอย่าง เพราะว่าทำความสะอาดง่ายนะคะ แต่นะข้อเสียของเขาก็คือเวลาจอดกลางแดด แดดจัดๆเนี่ยก็อาจจะอมความร้อนนิดนึงนะคะ นี่นะคะ มีทั้งข้อดีข้อเสียเนาะนะคะ เราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะคะ ว่าเจ้า Ford คันนี้จะสวยขนาดไหนนี่ Ford Ranger นะคะคันนี้โอ้โหนะตัวนี้เกียร์ออโต้ขับสบายนะคะ เหมาะกับยุคแบบนี้ <laughs> นะคะ รถติดนะคะ เหนื่อยเหยียบคลัตช์นะคะ เพราะฉะนั้นเกียร์ออโต้ขายดิบขายดีจริงๆนะคะ มากี่คันก็ขายดีขายดีค่ะลูกค้านะ นี่ อันนี้เลขไมล์แท้เนาะก็รถเนี่ยดับแล้ว <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงก็รถยนต์ปี สองพันสิบเจ็ด เนาะ ไมล์ก็วิ่งประมาณแสนอยู่นะคะ แสน หนึ่งแสน แปดพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด กิโลนะคะสำหรับ Ford Ranger นะคะปี สองพันสิบเจ็ด XLT นะคะราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แต่วันนี้นะคะฟังดีๆนะ ปอยมีส่วนลดให้ หนึ่งหมื่น บาท เหลือราคาอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท นะคะ ขอย้ำอีกทีมี หนึ่ง คัน เพราะฉะนั้นใครที่สนใจจริงๆนะคะ ก็สามารถเพิ่มเพื่อนมาที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ พี โอ วาย เอ็ม ซี หนึ่งสองสาม หรือเบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า ขอย้ำอีกทีนะคะ มี หนึ่ง คันนะคะ ราคาพิเศษเดือนนี้นะคะ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท มี หนึ่ง คันนะคะ ค่างวดขอลูกค้าเครดิตดี ขอลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวจะผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่น นะคะ หนึ่งหมื่น นิดๆ วันนี้ก่อนจากไปนะคะ วันนี้นะคะ วันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะคะ วันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะคะ เจอกับปอยนะคะ ที่ เอ็ม ซี เก้าเก้า นะคะ วันนี้มีไลฟ์สดให้ชมนะคะ เพราะฉะนั้นนะกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์นะคะ อยู่หน้าจอหนึ่งทุ่มตรงหนึ่งทุ่มตรงของวันศุกร์นะคะ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด นะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ